โรงเรียนบ้านละหาน อภิรักษ์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชัยภูมิเขต 3 ตั้งอยู่บ้านละหาน ตำบลละหาน อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 313 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน มีนายบรรพตทองเกิด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นโรงเรียนหลักในการดำเนินงานการรวมสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบการเรียนรวมทั้งโรงเรียน หรือเรียนรวมทุกชั้น
ผ่านการรู้เรียน ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม
โรงเรียนบ้านดอนละนาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชัยภูมิเขต 3 ตั้งอยู่บ้านดอนละนาม ตำบลละหาน อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน 40 คน ครูและบุคลากรจำนวน 3 คน มีนายบรรพตทองเกิด ปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำนักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาเรียนรวมที่โรงเรียนบ้านละหาน อภิรักษ์วิทยา ทุกชั้นเรียน ในการรวมโรงเรียนนี้ ทางโรงเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ร่วมปรึกษาหารือถึงแนวทางการดำเนินการที่เหมาะสมกับสภาพและบริบทของสถานศึกษาและพื้นที่ ทั้งนี้ได้คำนึงถึงประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับเป็นสำคัญ
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณ
เส้นทางในการเดินทางมาเรียนจากโรงเรียนบ้านดอนละนาม ถึงโรงเรียนบ้านละหาน อภิรักษ์วิทยา มีระยะทาง 4.8 กิโลเมตร สามารถเดินทางได้ด้วยความสะดวกสบายในทุกฤดูกาล เพราะโรงเรียนตั้งอยู่บนทางถนนทางหลวงแผ่นดินขนาด 4 เลน
ประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความ
มาเรียนกับโรงเรียนละหารรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดี เรียน ดีค่ะ ชอบครับ สนุกมากค่ะ มีเพื่อนเยอะค่ะ
คุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน